นะครับประชันความแรงครับคลิปนี้ เห็นว่านะครับผมแดนมากครับ กองงัวกองงัว ประชันความแรงครับนี่ โค้งกระทิงแดงเคส72มาแล้วครับ <laughs> ลองเครื่องครับลองเครื่องกัน มาแล้วครับนี่ ตัวนี้3เกียร์นี่พวกนี้บัก3เกียร์นี่ ระวังรถนะครับนี่ ประชันความแรงให้เบิ่งท่าน3เกียร์ครับนี่32เนาะ ขนาดว่าเราจริงเนี่ยนี่ครับนี่ ไปครับนำไปเบิ่งครับ นี่ครับนี่เนินมาแล้วครับประชันความแรงเสียงอะไรไกลกัน เห็นว่าเห็นว่าอย่าช่วยเบิ่ง มาเลย มาประชันความแรงกันเลย โอ้ กาพี่บอกนะครับกาพี่บอกนะ ลบครับลบลบลบ มาเลย โอ้ กันหนึ่งครับกันหนึ่ง ไปยังไปยัง โอ้
อย่างวะ
รอบบ้านขึ้นแท่นขั้นนี่ ว่าไกลกว่านี้ท่านนี่ว่าท่านมาท่าน เดี๋ยวมันดับดิ เดินหอบเดินหอบเนาะ เดินหอบแบบเดินหอบขึ้นลอยยี่
ต้องไกลกว่านี้มันจังสิได้
เอาไปไหมเริ่มมาต้นไม้หัวรถ เริ่มจากทางขาดก็ได้ RP 100มาเลย ไกลครับ ตามด่ากันใช่เนาะ
เริ่มไปหมดเลย
ไปครับขึ้นเลยว่าไหมครับ ครับตองเลยครับ รอบพอได้ท่านขั้นนี้ ออกไหมครับ เอาไปขึ้นท้ายไปเลยครับ มาแล้วครับ เสียงมาได้ไกล เห็นมาเนาะมืด มาแล้วครับผมมาแล้วขั้นหนึ่ง มาแล้วครับเสียง